เออเออ
เร็วๆ
คือคือผมหายเศร้านานแล้วครับ
อ๋อ ขอโทษทีครับผม เซนซิทีฟ ชอบสงสารคน นี่ เอาเป็นว่า คุณรู้ไหมครับว่าคุณสมบัติของผู้ที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยที่นี้มีอะไรบ้าง หยุด คนที่จะมาปฏิบัติงานในหน้าที่ของหน่วยที่นี่ต้องเป็นคนที่ไม่เลือกงานไม่ว่างานจะเล็กหรืองานจะน้อยเราต้องช่วยอย่างสุดความสามารถ
เออไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเก็บให้ครับ
อืม โอ้ มือไม้อ่อน เป็นลูกเชียวโอ้
อะไรเป็นลูกครับ
อ๋อผมผมหมายความว่าคุณน่าจะมาเป็นลูกทีมที่ดีของผมได้นะครับ
จริงเหรอครับ
อืมแต่ช้าก่อน คุณต้องแสดงคุณสมบัติให้ผมเห็นว่าคุณมีคุณสมบัติพอที่จะมาทำงานที่นี่
อ๋อ งั้นได้ครับผมจะพยายามให้เต็มที่เลยครับ
คุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้
ขอบคุณครับ
ขอต้อนรับเข้าหน่วยกู้ภัยคลองดำคอมมานโดอย่างไม่เป็นทางการ
ครับ งั้นผมผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
ราตรีสวัสดิ์จ้า ผู้ชายผู้ชายเป็นฝ่ายแล้วโคตรโชคดีเลยอ่ะ เลิศ
อ้าว เป็นยังไงบ้างคะ
เอ้านี่คุณรอผมอยู่เหรอครับ
อ๋อ เปล่าค่ะ พอดีฉันเพิ่งไปให้อาหารหมามาค่ะ เออ ว่าแต่ไปคุยกับหัวหน้าหน่วยเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อเขาก็ให้เวลาผมพิสูจน์ตัวเองนะครับ
จริงเหรอคะ งั้นฉันว่าเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนู้นต่อดีกว่า งั้นเดี๋ยวไปเอาเครื่องดื่มกันนะคะ รับกาแฟไหมคะ
อ๋อดีเลยครับ
อ๋อ เปล่าค่ะ ฉันไม่ได้ถามคุณฉันถามแบ้ค่ะ ล้อเล่นค่ะ ว่าแต่คุณเป็นเอกจะรับน้ำตาลสักกี่ช้อนดีคะ
อ๋อน้ำตาลไม่ต้องใส่ก็ได้ครับเพราะว่าแค่หน้าคุณใบบัวเนี่ยก็หวานพออยู่แล้วล่ะครับ
แหมเป็นเอกเนี่ย นอกจาก หน้าตาจะซื่อบื้อแล้วนะคะยังจะลาวอยู่นะคะเนี่ย งั้นเดี๋ยวฉันใส่ให้เลยละกัน พอไหมคะ
พอแล้วครับ กินได้ไหมวันนี้
นี่ของเธอจ้ะ
ขอบคุณครับ
ลองชิมดูสิคะ
อ๋อครับ
อร่อยไหมคะ อ่า อันนี้ของเธอนะจ๊ะ
คุณใบบัวนี่ใจดีจังเลยนะครับ
แหมเป็นเอกปกติอ่ะฉันก็จะใจดีเฉพาะกับหมาเท่านั้นแหละค่ะ
เอาเหรอครับ เอ่อว่าแต่ทำไมคุณใบบัวถึงมาเป็นพยาบาลล่ะครับ
ทำไมเหรอคะ เป็นเอกนี่ชอบเสือกเหมือนกันนะคะ ล้อเล่นค่ะ ทำไมฉันถึงมาเป็นพยาบาลที่นี่อะเหรอ
เอ่อ คือผมไม่อยากรู้แล้วล่ะครับ
อืม
ล้อเล่นครับ
เป็นเอกนี่นะขี้เล่นเหมือนกันนะเนี่ยอุ๊ยอุ๊ยขอโทษค่ะเจ็บไหมคะ
อ๋อไม่เจ็บหรอกครับคือผมอะแข็งแรงจะตายและยิ่งถ้าเป็นคนน่ารักน่ารักอย่างคุณใบบัวเนี่ยนะครับจะตบสักกี่ทีผมก็ไม่เจ็บหรอกครับ
อืมเป็นเอกพูดแบบนี้ฉันก็เขินแย่สิ บ้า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  อุ๊ย อุ๊ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ อุ๊ยเจ็บเจ็บหรือเปล่าคะ อุ๊ย นี่มันก็ดึกมากแล้วเดี๋ยวฉันต้องกลับก่อนนะคะแล้วพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่
ฝันดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
แหม คุณใบบัว วันนี้ใจดีจังเลยนะครับมานอนเป็นเพื่อนด้วย <laughs> ว่าแต่ วันนี้คุณใบบัวพกมะเขือพวงมาด้วยเหรอครับเนี่ย เฮ้ย
อรุณสวัสดิ์จะเป็นเอกยินดีต้อนรับสู่เช้าวันใหม่ สดชื่น
แล้วหัวหน้ามาทำอะไรข้างผมเนี่ย
อ๋อก็แค่มาเปลี่ยนกางเกงในให้เฉยๆนะไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดมากแหม
อ๋อ
ผู้ชายผู้ชาย
แล้วไป เฮ้ย
ว่าแต่ว่าหลอดกาวยูฮูของเธอเนี่ยน่ารักดีนะ หัวหน้าชอบยูฮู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  ยูฮู ยูฮูยูฮู
เฮ้ยพี่อึง
กระหลอดก้าว
อืมนี่
ตอกบัตรเวลาเนี่ย
ยูกู
เฮ้ยที่นี่เขาไม่ตอบเขาเซ็นเอา
เอาเหรอ
อยู่เป็นปีไม่รู้
เออนี่ผมซื้อนี่มาด้วยปูอัด
ทีมไทยไปบอลโลกพรุ่งนี้ได้ไป
นะ
ฝัน
เฮ้ย
เฮ้ยมานั่งอะไรวะเนี่ย
เออเฮ้ยกินวะ
อ้าวเป็นเอกนี่วะเฮ้ย ทำอะไรมาวะหน้าตายังกระเดินกระเทยกันยากข่มขืนอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่กระเทยกันยาพี่
อะไรวะ
กระเทยแอฟริกา
ไอ้สกปรก
โอ้ยเป็นเอก ร้องไห้อยู่ได้เปลี่ยนชุดได้แล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
เร็ว
เออไปไปไป
กี่โมงกี่ยามแล้วทำงานไหมเนี่ยนอนตื่น
ผมไม่ชงกาแฟเพื่อน
อืม ขอ
เอาเอาอะไรอ่ะ
ฮะ
เอาแฟป่ะ
ขอเออเอาบูฮาวาย
เอาป่ะ บูฮาวาย
แมวซื้อซิตี้ไม่มีเงิน
เฮ้ยใครจ่ายพี่
นะ
ใครจ่าย
ภาษีมั้งไม่รู้เหมือนกัน
พี่ผมดูหน่อย
โอ้โห
เฮ้ย
อืมชอบดูข่าวนี้
เอ้า
อะไรวะ
เป็นอะไรคะ เป็นอะไร ใจเย็นๆนะคะใจเย็น
อุ้ย พี่
ผมจะเป็นอะไรมากปะเนี่ย
ๆ ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะเพราะว่าพิษงู
มีเลือดด้วยนี่หว่า
มันจะทำให้เราตาย ยังไม่ทรมานเท่าไหร่หรอกค่ะ
ลองออกไปทีว้าว
ล้อเล่นค่ะล้อเล่น เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงใจเย็นๆ รอแป๊บนึง
อะไรเนี่ยครับ
อันนี้เป็นเอกจัดการให้พี่นะ
ครับ
ทำเป็นนะ
พนมมือด้วยครับ เออขอดอกบัวด้วยครับ
ดูดิ
พี่เนี่ยไม่ได้เรื่องเลย เอ้ยพี่ช่วยให้
ช่วยเลยพี่โอ้
อย่างนี้สองทบอย่างนี้นี่ดูดูดูไว้ดูไว้ ฮ่านี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ตกขา
เฮ้ย
ไอ้บ้า นี่ แหม
พี่ทำเป็นเหรอ
เป็นดิโอ้ยสมัยสิบสี่ปีที่แล้วนะพี่อยู่ลูกเสือชาวบ้าน
ทำอะไร
ผู้ใหญ่มานี่ขอให้พี่ผูกให้ทุกวัน ลูกสาวแกเนี่ยลูกสาวแกโดนงูกัดมาสิบแปดตัว
โอ้ย
แปดแผลเดียว
สุดยอด
พี่ผูกสามวันน่ะ ลูกสาวแกก็ตาย
นี่นะคะถูกต้องไหมคะถูกต้อง
นี่อย่างนี้นะครับปรบมือให้ผมด้วยครับ
เฮ้ย เก่งจริงๆอ่ะ
โอ้พี่ข้างนี้พี่ดูข้างนี้
ม่วง
ม่วง
เฮ้ย
เฮ้ย
มะม่วง
อ้าวเฮ้ย เนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยกลัวอะไรกันปัญญาอ่อนเหรอเนี่ยงูยางปอ โดนเด็กหลอกแล้ว
แต่แต่เขามีรอยกัดจริงนะครับ
ไหนไหน
นี่ไง นี่ไง
นี่ไง
เนี่ยนะ เนี่ยมันรอยแผลล้มถลอกนี่ถลอกถลอกเห็นปะ
เออว่ะ
โอ้ย
เสียเวลา
นี่แหละไอ้เหี้ยแม่ง เสียเวลาเฮ้ยไอ้
พี่พี่ พี่เพื่อนพี่อยู่นู่น
ไอ้ม่วง โอ้ตายแล้วตัวสูงกอมแล้วไอ้ม่วง ตายไม่น่าตายแล้วมึง แล้วใครจะทวนกู ไอ้ม่วง ที่ผมตายแล้วใช่ไหม ทุกคนครับ ไอ้ม่วงยังไม่ตายไอ้ม่วงฟื้นแล้ว
โรงโรงพยาบาลบ้าครับโรงพยาบาลบ้ามีคนปัญญาอ่อนอยู่ในสถานีครับ
ไอ้ม่วงมึงยังไม่ตายผมยังไม่อยากตายมึงยังไม่ตายม่วง แต่ว่าผมต้องตายแล้วแน่ๆเลยพี่
ไม่คิดอย่างนั้นวะ
ก็หน้าพี่มันนรกชัดๆ
นี่กูนรกมันคงเล่นพี่แล้วไอ้เวน เฮ้ยแต่พี่ว่านะเว้ย ที่เนี่ยมันไม่ใช่นรกว่ะไอ้ม่วง
ทำไมพี่
แม่งนางฟ้าชัดๆน้องใบบัวกะ
เอ้ย
คือน้องใบบัวจ๊ะ
ว่าไงคะ
คือพี่มีเรื่องอยากจะถามอะจ๊ะ
เรื่องอะไรคะ
พี่อยากจะถามว่าถ้าเกิดพี่โดนแทงจากข้างหลังเนี่ย